สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ วันนี้มาชมบัวค่ะ บัวในประเทศไทยเราก็จะมีสามสกุลเนาะ เอิ้นว่าสามสกุล แล้วก็จะมีหกสายพันธุ์ มีบัวหลวง มันจะอยู่ในสกุลปทุมชาติเนาะ บัวฝรั่ง บัวเผื่อน บัวผัน บัวเผื่อน แล้วก็บัวสาย แล้วก็บัวจงกลนี แล้วก็บัววิตาเลีย หรือบัวกระด้งเนาะ ที่ของป้าเทาเอามาให้ดูนี่จะเป็นบัวฝรั่ง สำหรับเป็นนิยมเป็นไม้ประดับเนาะ มันจะมีสีขาว ชมพู เหลือง แดง อันนี้จะเป็นบัวฝรั่ง มีหลายสีอะค่ะ บัวหลวงก็คือบัวที่เรานิยมนำมาใช้ประโยชน์มากที่สุด คือไหว้พระเนาะ ดอกบัวกับพุทธศาสนาเป็นสิ่งคู่กันมาตลอดเนาะของคนไทยนะคะ เขาถึงมีการเปรียบเปรยคน คนนะที่เปรียบเปรยกับบัวนะ มีบัวหนึ่ง บัวก้นบึ้ง คือคนไม่รู้จักผิด บัวใต้น้ำ คือคนที่รู้ผิดชอบชั่วดีมั่ง มีศีลมั่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามก็บัวปริ่มน้ำ คือคนที่มีศีล รู้จักศีล รักษาศีลได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะ อันที่สี่ก็คือบัวพ้นน้ำ ก็คือผู้รักษาศีลห้าได้ครบ แล้วก็ทำความดีเป็นผู้ที่เจริญแล้วนะคะ อันนี้ก็ให้พามาชมบัว บัว อันนี้เป็นบัวประดับเนาะ ของป้าเอามาให้ดู คลิปนี้ก็ให้มาชมบัว บัวอาจจะเป็นบัวฝรั่ง บัวไม้ประดับอยู่หน้ากระถางหน้าหอพักป้าเทาลุงเหิมเนาะ ลุงเหิมป้าเทา Channel ฝากกดติดตามลุงเหิมป้าเทา Channel ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ